สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะวันนี้แม่หมอกะสิมาเว้าถึงรสนิยมของชาวราศีกรกฎสู่ฟังนะคะ ชาวราศีกรกฎนี่ก็สำหรับผู้ที่เกิดในวันที่สิบสามกรกฎาคมถึงวันที่สิบสองสิงหาคมนะคะ ธาตุของเพิ่นก็น้ำต้นธาตุสัญลักษณ์ก็คือปู นะคะ ดาวที่ควบคุม ราศีกรกฎก็คือดวงจันทร์ไพ่ประจำราศีเพิ่นก็คือ The High Priestess ก็เป็นไพ่ใบนี้ล่ะนะคะ พืชก็คือพืชประจำราศีก็คือเฟื่องฟ้า อัญมณีประจำราศีก็คือไข่มุกสีก็คือสีขาวนะคะ อ่าต่อไปเรามาเบิ่งรสนิยมในด้านต่างๆของเพิ่นกันค่ะ อ่ารสนิยมในด้านต่างๆของชาวราศีกรกฎนะคะ อ่าในด้านอาหารนะคะชาวราศีกรกฎนี่ มัก เฮ็ดอาหาร กินเองนะคะมากกว่าสิไปซื้ออาหารที่ปรุงสำเร็จแล้ว มักลองเฮ็ดอาหารแปลกๆอย่างที่ บ่เคยมีไผทำมาก่อนชอบอาหารที่มีรสเค็มแล้วก็ผลแล้วก็ผักผลไม้ต่างๆที่ บ่หวานนะคะ สีสีที่ชอบก็คือสี สีอ่อนหวานเช่นสีขาวสีชมพูนะคะการท่องเที่ยวนะคะรสรสนิยมในการท่องเที่ยวของเพิ่นก็คือชอบ สถานที่ที่ผู้คน บ่หลายนะคะแต่ก็มีบรรยากาศที่เป็นกันเอง เพื่อนรส รสนิยมในการคบเพื่อนของเพิ่นก็คือเพิ่นชอบคนเพิ่นชอบคบคนที่มีนิสัยอ่อนโยนสุข สุภาพมีน้ำใจแล้วก็ บ่มักคน ที่มีที่คบกัน ที่มี วัตถุประสงค์ในเรื่องเงินนะคะ ภาพยนตร์ที่เพิ่น ชอบก็คือ ชอบแนวรักโรแมนติกแล้วก็หวานแหววนะคะ รสรส รสนิยมในเรื่องบ้านนะคะ ชอบบ้านของตนเอง บ่ว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ อ่า รสนิยมด้านรถยนต์ค่ะ รถยนต์ที่เพิ่นมักนี่เพิ่นชอบก็คือเป็นรถที่ขับสบายคุณภาพดีแล้วก็บ่เปลืองน้ำมันเนาะค่ะ สัตว์เลี้ยงนะคะสัตว์เลี้ยงที่เพิ่นชอบก็คือสัตว์เลี้ยงที่แสนรู้สื่อสารได้ แล้วก็ มักให้กอด อย่างเช่นแมวหรือสุนัขเนาะค่ะ การพักผ่อนนะคะรสนิยมในการพักผ่อนของชาวราศีกรกฎก็คือ ชอบ ชอบสถานที่ในบ้านของเจ้าของนะคะบ่มักไปไสเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ